สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ มาครับผมวันนี้โอ้โหทางด้านของโครัมโบ baki ก็มาเรียบร้อยแล้วนะผมก็ทำไลฟ์สดนะครับสำหรับการพูดคุยอัปเดตโครัมโบ baki ล่าสุดนี้เลยนะครับผมก็ไปดูย้อนหลังกันได้ผมสำหรับ live stream ค่อนข้างที่จะสนุกเฮฮากันเลยทีเดียวนะผมรวมทั้งมีการเปิดกาชาเล็กๆน้อยๆไปด้วยนะผมแม้จะยังไม่เพิ่มโอกาสนั่นเองนะครับซึ่งทำให้นะครับผมมี Ranger ตัวใหม่อย่างตัวของ โอลิเวอร์ตัวนี้เองครับผมเอามาใส่แทนตัวของอาดัมอย่างพ่อเลยนะครับผมเอามาใส่แทนทันทีเลยครับในทีมของผมจะเอามาทดสอบกันในวันนี้นั่นเองครับผมเป็นการรีวิวโอลิเวอร์ร่าง 140 Ultra นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมส่วนใครอยากดูคลิปตอนเปิดกาชานะครับผมสามารถไปดูย้อนหลังคลิปไลฟ์สดใน episode ที่ 2 ได้นะครับผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับว่าเวลาไหนมีการเปิดกาชาอะไรกันบ้างนะครับผมสามารถไปดูย้อนกันได้ครับสนุกเฮฮาแน่นอนนะผมรวมถึงสามารถดูแชทย้อนหลังกันได้ด้วยครับตลกแน่นอนนะผมในช่วงเวลานั้น ฉะนั้นวันนี้ไม่พูดทำเพลงครับเดี๋ยวมารีวิวโอลิเวอร์กันเลยดีกว่าครับผมซึ่งตอนนี้อาจจะยังเร็วเกินไปผมทำให้ทางด้านของข้อมูลเชิงลึกยังมาไม่สุดนะครับสำหรับความกว้างของ skill แต่พวก cooldown skill เรารู้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าตัวเกมแจ้งไว้ในทางด้านของ Status Ranger แล้วนั่นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่าครับรีวิวคร่าวๆครับผมสำหรับโอลิเวอร์นะครับเป็นสายพลังธาตุไม้ครับผมเหมือนกับอาดัมพ่อเราเลยนั่นเองนะครับผมเป็นจอมพลังผู้ไร้เทียมทานครับผมสำหรับโคโรโบเรื่องนี้ผมไม่เคยดูจริงๆนะผมก็เลยบอกรายละเอียดเชิงลึกพวกในเนื้อเรื่องไม่ได้นะผมว่าตัวนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะผมแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักๆในเรื่องนี้ครับผมไม่อย่างนั้นคงมาเป็นคู่เทพคู่กับพระเอกอย่าง baki ไม่ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งโอลิเวอร์นะครับผมเวล110นี่ก็ยังแนะนำใช้ร่าง Ultra อยู่นะครับผมเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเปลี่ยนเป็น hyper ไปนี่ก็ปล่อยตัวช้าอยู่ดีผมใช้ร่าง Ultra ปล่อยตัวไวๆใช้งานพวก skill จะดีกว่าผมยังไม่ต้องไปพึ่งหลังพึ่งพวกเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะครับผมรอร่าง max ค่อยปรับเป็น hyper ทีเดียวใช้งานทีเดียวยาวๆจะดีกว่านั่นเองนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ status โอลิเวอร์พลังโจมตีรวมครับผมอยู่ที่ 460,000 นะครับผมโอ้โดยรวมก็เป็นสายพลังที่ตีไม่ได้หนักนะผมตีค่อนข้างที่จะกลางๆนะครับในเวล 140 นะครับผมไม่รู้ว่าร่าง max นี่จะถือว่าเยอะหรือเปล่าแต่เรียกได้ว่าน่าจะเยอะอยู่นะครับผมต้องเรียกว่าเยอะครับเพราะว่า 460,000 นี่เวล 140 เองผมถ้าร่าง max นี่คิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้พอสมควรอาจจะถึง 1 ล้านเลยน่าจะให้มาเยอะอยู่นะครับผมดูจากทรงแล้วนะครับ พอร่าง max นี่อาจจะประมาณ 800,000 ได้นะผม 800,000 กว่า 900,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมชั้นแล้ว 140 460,000 นี่ก็ถือว่าสุดพอสมควรแล้วนะครับผมถือว่าอัพ status มาให้โกงพอสมควรเลยครับสำหรับ GM นะครับผม ต่อมาครับพลังชีวิตนะครับผมอยู่ที่4ล้าน5ครับเวล140ร่าง max นี่ก็น่าจะคูณประมาณ2นะผมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ10ล้านนะครับโดยคร่าวๆนะผมคิดว่าอาจจะเยอะกว่านี้ได้นะครับโอ้โหถ้าเยอะกว่านี้นี่ผมบอกเลยดุจัดๆนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดข้อมูลเทียบกับอาดัมดูดีกว่าสักหน่อยหนึ่งนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าเวล140อาดัมนี่ค่า status ร่าง Ultra ประมาณเท่าไหร่นะครับผมเวล140ในร่างนี้ของอาดัมนะครับผมค่าพลังโจมตีรวม 503,000นะครับผมพออัพ max แล้วเป็น1ล้านครับคูณประมาณ2อันนี้ 460,000นะผมคูณ2ก็ประมาณ 900,000 กว่าๆครับโอ้ถือว่าไม่เลวครับไม่เลว status ให้เยอะอยู่แต่อาจจะไม่เท่าอดัมก็ได้นะครับผมแต่ว่าลดกว่าเล็กน้อยผมไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แล้วก็พลังชีวิตนะผมอดัมนะครับเวล140จะอยู่ที่5ล้าน5นะครับผม5ล้าน5พออัพ max ก็คูณ2ไปครับผมประมาณคูณ2ครับก็10ล้านนิดๆนะครับผม10ล้านนิดๆแล้วก็โอลิเวอร์4ล้าน5ครับคูณ2ไปก็น่าจะประมาณเกือบ10ล้านผมอาจจะประมาณ10ล้านเลยก็ได้นะครับผมประมาณไว้ประมาณนี้ละกัน10ล้านนี่ก็เรียกได้ว่าเยอะอยู่แล้วนะครับผมใส่เกียร์ไปนิดหน่อยนี่ก็คือน่าจะพอๆกับอดัมเลยหนูสำหรับภาพพลังชีวิตนะครับอาจจะถึง100ล้านได้ง่ายๆเลยนะครับผมโอ้ใช้ได้ใช้ได้ status ไม่แย่ครับไม่แย่ต่อมานะครับผมระยะโจมตีหรือระยะยืนของมันอยู่ที่100จุดครับผมเป็นตัวชนรองครับคล้ายๆของอาดัมเลยนะผมแต่อาดัมยืน130จุดนะครับอาจจะไกลกว่านิดนึง แล้วก็ทางด้านของอัตราการใช้ skill ที่ 1 ให้มา10วินะผมลด cooldown ไปจาก12เหลือ10วิครับร่าง Ultra ส่วน skill ที่2ครับจาก12วินะครับผมก็เหลือ12วิเท่าเดิมครับไม่ได้ลดให้นะครับผมโอเคโอ้โหลดแค่ skill damage skill ที่1นะครับ skill buff ไม่ได้ลดให้ลบ skill ครับไม่ให้มาเลยครับสายพลังไม่ให้อยู่แล้วนะผมถ้า skill ให้มา 30% นะครับ แล้วเราก็ต้องใส่เกียร์เพิ่มนิดนึงนะครับผมปกติของสายพลังอยู่แล้วแล้วก็ cooldown Ranger ครับ9วิผมร่าง hyper ก็13วิร่าง max ก็หารครึ่งหนึ่งนะครับผมส่วนค่าได้ค่า Ranger ครับ 1,420 เรียกได้ว่าเกือบจะเยอะนะครับผมแต่เดือนนี้มี buff ลดแร่ประจำเดือนช่วยนะครับก็น่าจะช่วยลดได้ประมาณนึงถ้าใส่เกียร์ลดแร่1จุดก็จะช่วยให้ปล่อยตัวได้ไหลลื่นและดีนะขึ้นนั่นเองนะครับผมถือว่าพอสมควรเลย เกียร์ที่ผมใส่นะครับก็เป็นเกียร์เซตคริสต์มาสเป็นหลักนะผมแล้วก็ช่องกลางเป็นรองเท้าลีโอนาร์นั่นเองนะผมใครไม่มีพวกนี้เซตเกียร์ฟรีก็ขอรองเท้ากระเป๋าเลยครับจัดหนักไปเลยผมเซตนี้ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับผมเรามาดู skill กันดีกว่าครับ skill ที่1ครับสลับลุกลับนะครับผม damage 32 เท่าทะลุอมตะบวก knockback นะครับผมโอ้เหมือนอาดัมแต่ต่างกันที่ skill ป่วนมันครับอันนี้เป็น knockback อาดัมเป็น stun นะครับผมต้องมาดูความแม่นยำของมันนะครับ skill ที่2ครับผมลูกบอลเป็น heal เลือด 40 เปอร์ฟื้นพลัง 3 เท่านะครับแล้วก็หลบ skill อีก 40% นะครับผม Buff กลุ่มเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็ความสามารถ perk ครับเพิ่มศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นระดับ2นะผมก็เป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับผมตัวนี้ครบเครื่องจัดๆนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ครับข้อดีของตัวนี้นะครับที่แตกต่างจากอดัมก็คือมีเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองถึงจะน่าใช้มากกว่านั่นเอง status อาจจะต่ำกว่าเล็กน้อยแต่ว่าทางด้านของเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยช่วยชดเชยสิ่งนั้นได้ดีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางด้านของความแม่นยำ skill ต้องรอทดสอบกันนะครับว่ามันจะแม่นแค่ไหนนะครับผมส่วนความสามารถ9ดาวครับผมมีให้เลือก3อย่างครับเป็นต่อต้านน้ำแข็งนะผมพีชีพ2แล้วก็ฟื้นพลังครับถ้าจะให้ดีควรจะเป็นฟื้นพลังนะผมเอามา combo กับความสามารถ 1,000 หน่วยนั่นเองผมคิดว่าน่าจะ combo ได้ครับพอฟื้นมาแล้วน่าจะยังทำให้สามารถติด 1,000 หน่วยได้อยู่นะครับผมเพราะ 1,000 หน่วยเนี่ยความสามารถนี้จะติดได้ก็ต่อเมื่อลองอ่านดูนะครับผมโอกาสในระดับหนึ่งที่จะเพิ่มค่าแร่ธาตุ Ranger ที่ออกบริการของศัตรู1ตัวอย่างมากเมื่อ Ranger ที่มีความสามารถนี้ออกปฏิบัติการแสดงความสามารถนี้เมื่อผ่านไป10วินาทีหลังเริ่มต่อสู้ผมเมื่อ Ranger ที่มีความสามารถนี้เริ่มออกปฏิบัติการแปลว่าเราปล่อยตัวหรือว่าฟื้นพลังก็อาจจะได้ทั้งคู่นะครับผมก็ต้องลองทดสอบกันดูแต่คิดว่าน่าจะติดได้ทั้งคู่ครับ combo กับฟื้นพลังนะครับผมส่วนใครได้2อันนี้ก็ตามสภาพครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่ารีเป็นฟื้นพลังอาจจะดีที่สุดนะครับผมส่วนทางด้านของการล็อกตอนแรกเวลาอัพ9ดาวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะล็อกทางด้านของต้านน้ำแข็งนะครับผมใครที่สามารถได้ตัวอื่นก็โชคดีไปครับส่วนใหญ่แล้วน่าจะล็อกให้ที่ต้านน้ำแข็งนะผมก็ลองใช้ต้านน้ำแข็งดูครับอาจจะ work ก็ได้นะครับผมไม่แน่เหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับ status นะผมเราไปทดสอบใน stage หลักกันดีกว่านะครับผมมาลองดูกันครับ test กันหน่อย test กันหน่อยนะครับผมไปด่านประจำครับผม396ครับสำหรับโอลิเวอร์นะครับผมมาลุยกันหน่อยอยากรู้ว่า damage อัดใส่บอสจะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันมาดูกัน บอสเดินมาเร็วเดินมาเร็วหน่อยเดินมาเร็วโอเค มาปล่อยโอลิเวอร์ไปถือดอกไม้มาโยนดอกไม้ทิ้งโอ้เบ่งกล้ามนะผมกระโดด โอ้ buff ติดหัวช้านิดนึงนะโอเคต่อยไปแล้ว knockback ติดสวยงามครับ โอ้ skill buff มันนี่ตลกมากเลยครับผมถอดชุดแล้วก็เบ่งกล้ามกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะผมโอ้โหท่าโจมตีก็คือเบ่งกล้ามจนเสื้อขาดนะครับผมแล้วก็ต่อยออกไปแล้วก็อยู่ดีเสื้อก็ฉีกขาดนี่เด้งกลับมาเหมือนเดิมนะผมแปลกประหลาดมากครับโอ้โหตัวแรกยังไม่ตายเลยเหรอเอาเรื่องเอาเรื่องอาจจะเพราะมี buff heal เลือด buff สร้างเกราะเลือดด้วยครับผมน่าจะตายยากสุดๆไปเลยครับตัวนี้ ถือว่าใช้ได้เลยครับแต่ว่าต่างจากอดัมตรงที่ไม่มีเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยครับสำหรับอดัมตัวนี้มีเพิ่มแร่นะผมแล้วก็อดัมมี buff วิ่งไวครับผมส่วน skill ติดหัวช้าเหมือนกันไหมติดหัวช้าเหมือนกันนะครับผมต้องรอมันแบบว่ากระโดดขึ้นฟ้าแล้วลงมานะครับถึงจะมี skill ติดหัวนะครับผมค่อนข้างที่จะ delay นิดนึงครับไหนดูหน่อยสิกระโดดโอเคติดก่อนกระโดดด้วยนะครับผมอ๋อตัวนี้ติดเร็วครับแตกต่างจากตัวอื่นๆของโคโรโบ baki นะครับผมตัวนั้นนี่ค่อนข้างที่จะ buff ติดหัวกันช้าเลยครับอันนี้ถือว่า buff ติดหัวไวมากๆนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้โอเคเลยนะครับผม โอ้โหตีบอสตายจนได้ผมเป็น damage สะสมนะครับแต่ว่าโอลิเวอร์ยังไม่ตายสักตัวเลยนะผมถือได้ว่าใช้ได้เลยนะครับผมอีกสักหนึ่งรอบกันไปผมอยากจะดูทางด้านของระยะ skill มันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวปล่อยตัวมันออกมาเร็วนิดนึงนะครับมาดูกันพวกความแม่นยำ skill อาจจะดูไม่ได้นะครับผมในทางด้านของ stage หลักนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแม่นอยู่แล้วนะครับผมออกมา buff แล้วครับติดหัวเรียบร้อยวิ่งมาแล้วนะครับผมโป๊ะ โอเค ดูยากอยู่นั่นเนี่ย เพราะว่ามันติด skill buff ก่อนนะผมก็เลยแบบว่าพวกศัตรูเดินยัดมาแล้วโบ๊ะอุ้ยโอ้ถึงนู่นเลยเหรอ เอ้ย400จุดได้นะเนี่ยไม่ก็300จุดปลายๆนะผมเมื่อกี้นี้ตัวสุดท้ายอยู่ไกลมากครับแต่ว่ายังโดน skill โอ้โหนี่ครับเมื่อกี้โดน skill อีกแล้วนะผมตัวยืนไกลจัดๆโอ้โห เอ้ยใช้ได้เลย300ปลายๆแน่นอนผมถ้ามีเอลซ่าช่วยนี่ผมบอกเลยยาวๆครับผมเมื่อกี้ buff เอลซ่าเหมือนจะยังมาไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าตีไกลมากนะครับผมว้าวน่าสนใจครับน่าสนใจโอเคครับผม test กันประมาณนี้สำหรับใน stage หลักนะครับผมเดี๋ยวไป test จริงใน PVP กันเลยดีกว่าขอ test ในเวล140กันก่อนนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่า140พอจะไปวัดไปวาได้อยู่ไหมนะครับผม ทีหมาป่านี้ลองดูกันครับผมดูซิโอลิเวอร์เวล140จะพอยืนถึกทนได้หรือเปล่าเนอะจะทนได้เหมือนกับใน stage หลักหรือเปล่าค่าแฝงถึกนี่รู้สึกจะประมาณอาดัมเลยนะครับผมถือว่าดีมากโอ้น่าจะเหมือนกับตัวเมลิโอดัสเลยนะครับผมเมลิโอดัสนี่ก็ยังคงใช้งานได้ดีครับจนถึงณปัจจุบันนะครับผมมาดูกันดีกว่าโอลิเวอร์ปล่อยไปแล้ว2ตัวนะครับผมจะยังอยู่ครบ2ตัวไหม2ตัวหรือเปล่าหรือผมปล่อยไปตัวเดียวไม่แน่ใจครับน่าจะตัวเดียวนะครับผมโอเค โอเค2ตัวครับ2ตัวหรือเปล่าเอ๊ะทำไมมันกระเด็นมาอยู่ข้างหลังครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมจับตาดูเอาละกันนะครับผมไม่ชัวร์แล้วนะครับผมจังหวะนี้ โอ้โหทีมนี้โหดไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหพัดก่อนเลยจังหวะนี้ต้องพัดก่อนเลยแช่ไป จรวด meteor โอ้โหกดอมตะทันซะด้วย บอด genius อีกแล้วนะครับผม โอเค มาดูซิ knockback เราจะได้ผลเท่าอดัมหรือเปล่า อาจจะเห็นยากนิดนึงนะผม knockback เพราะว่ามันเป็น skill ที่ไม่มีไอคอนบนหัวนะครับ ไม่น่าไหวด้วยนะครับผมตอนนี้โอ้โหฝั่งตรงข้ามโหดเกินไปผมอาจจะเลือกทีมโหดเกินไปผมสำหรับโอลิเวอร์เวล140ก็เลยอาจจะไม่ไหวนะครับผมโอเค ลองดูเอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ เริ่มโฟกัสโอลิเวอร์ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าน่าจะชนะแล้วแต่ว่าตายไปเยอะพอสมควรเลยเพราะผมน่าจะปล่อยมามากกว่านี้นะผมไม่น่าเหลือแค่2ตัว โอเคเขาพัดเรียบร้อยนะครับผม มา มาปล่อยโอลิเวอร์ไปเรากดอมตะไปก่อนผมเพื่อความ safe นะครับผมมา โอลิเวอร์โอ้โหไม่เห็นเลยครับผมว่าโอลิเวอร์ออก skill โดน knockback อะไรยังไงนะครับผมเมื่อกี้นี้ซัดเปรี้ยงเดียวกระเด็นทุกตัวเลยครับผมสำหรับ skill ตัวอื่นนะครับผมมีตัวอื่นมี knockback หรือเปล่าในทีมผม เหมือนจะไม่มีด้วยนะครับผมเพราะแสดงว่าเมื่อกี้ knockback มาจากโอลิเวอร์หมดเลยเหรอที่กระเด็นเมื่อกี้นี้โอ้น่าสนใจครับผมโอเคเดี๋ยว test กันอีกหนึ่งรอบผมที่เห็นกระเด็นหลายหลายรอบของฝั่งศัตรูนี่โอลิเวอร์ผมล้วนๆผมเมื่อกี้แสดงว่าติดดีอยู่นะนั่นน่ะโอ้ตอนแรกผมนึกว่ามีตัวอื่นในทีมผมด้วยแต่เปล่าเลยครับโอลิเวอร์ตัวเดียวผมที่ knockback รัวๆนะครับผมเมื่อกี้คนไทยปั้น9ดาวเรียบร้อยครับโอลิเวอร์เอามา test กันต่อนะครับผม ทีมนี้ออก stream บ่อยๆใน YouTube ด้วยนะผมของช่องตัวซากุระนี้นะครับลองไปหาดูกันได้นะผมคนไต้หวันหรือคนญี่ปุ่นนะครับผมโอเคลองไป test กันได้ครับผมคาซุมะรุนะครับผมชื่อคนนี้โอเคมาเบ่งกล้ามไปแล้วนะครับผม buff knockback ไหมโอเคนัตสึ knockback อยู่เฮ้ยนัตสึ knockback เหรอเฮ้ยเอ็งธาตุไม้นะเฮ้ยโอลิเวอร์เอ็งธาตุไม้นะใจเย็นเกินไปเปล่าธาตุน้ำยังไม่เห็นกระเด็นเลยทำไมนัตสึกระเด็นหมดเลยโอ้โหน้ำนี่คือกระเด็นหมดเลยเหมือนกันครับผม โอ้โอ้กระเด็นหมดเลยสวยสวยโอ้โหแบบนี้เอาเรื่องแล้วไงโอลิเวอร์อาดัมเราตกงานหรือเปล่าเนี่ยอาดัมเราจะตกงานหรือเปล่าสังเกต knockback เรื่อยๆนะครับผมโอ้โหหนอนยัง knockback เลยไกลมากครับผม400จุด up ชัวร์ๆเลยแบบนี้โอ้โห โอ้โหถึงนะเนี่ยเผลอๆ400จุดนะครับผมอ๋อลืมไปอันนี้เรามี buff เอลซ่าผมก็เลยกว้าง400กว่าจุดได้นะครับผมโอเคโอเค ลืมไปนะผมมีเอลซ่าช่วย buff เพิ่มความกว้างของระยะ skill นะครับผมก็เลย knockback ไกลนิดนึง โอ้140นี่ยังสู้ไหวเลยนะครับนี่ทีมระดับสูงนะครับผมว้าวน่าสนใจมากๆครับผมโอลิเวอร์โอ้โหต้องรีบหากบดำมาปั้น max มารีวิวให้เพื่อนได้รับชมกันแล้วล่ะครับผมอยากจะทดสอบมาลองใช้เหมือนกันครับนี่อยากจะลองบนตัวสั่นเลยนะครับผมจังหวะนี้ มาอีกสักหนึ่งทีมแล้วกันนะครับผมจะได้เห็นกันชัดๆครับสำหรับการ knockback มาทีมนี้ก็ได้มา ลองดูครับผมมาครับ เดี๋ยวผมโฟกัสทีมอีกทีหนึ่งนะผมว่ามีตัว knockback หรือเปล่าเจสสิก้าไม่ใช่พวกนี้ stun กับใบนะครับผมเอลซ่าก็ไม่ใช่ knockback โพไซดอนทำ damage อย่างเดียวรูเดียสทำ damage อย่างเดียวบาร็อกไม่ใช่ knockback damage ล้วนๆน่าจะมาจากตัวเดียวของโอลิเวอร์ knockback นะครับ ไหนดูซิไหนดูซิโอ้โหเมื่อกี้โดนลำนำไปแล้วเลยเนี่ยโดนลำนำหรือเปล่าหันหน้าแบบนี้ หันหน้าแบบนี้คือโดนลำนำใช่ไหมใช่โดนฮิมาลำนำไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี้นี่ฮิมาลำนำอีกแล้วนะครับผมโอ้นี่ใส่หลบ skill ให้เยอะนะเนี่ยโดนปวดง่ายหรือเปล่าโดนลำนำง่ายจังเลย แต่ก็สมกับที่แพ้ทางธาตุนะครับผมไม่แปลกใจหน่อย โอเค knockback กันอีกมั้งไหมนี่ knockback หน่อย knockback เร็ว โอลิเวอร์ knockback หน่อย reset รัวๆหน่อยช่วยโอลิเวอร์ knockback เร็วอยากเห็นประสิทธิผลนะครับผม โอ้โห knockback รัวๆอยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับผมได้อยู่โอ้โหกระเด็นรัวๆเลย โอ้ไม่แย่ไม่แย่แบบนี้โอลิเวอร์อาจจะมาแทนอาดัมได้อยู่ครับผมแต่ต้องลอง test ในร่าง max อีกหนึ่งรอบครับผมแต่บอกได้เลยนะที่นี้นะครับว่าปั้น max ไม่มีผิดหวังครับสำหรับโอลิเวอร์นะครับผมใช้ดีแน่นอนครับ โอ้โหสำหรับคนที่มีอาดัมอยู่แล้วนะครับผมจำเป็นที่จะต้องเปิดโอลิเวอร์ไหมผมบอกได้เลยว่าเปิดมาเก็บไว้ดีกว่าครับความสามารถเปิดโอลิเวอร์มันดีกว่านั่นเองนะครับผมอาจจะยังใช้อาดัมต่อไปครับเพราะว่าความแม่นนี่อาจจะโกงกับโอลิเวอร์นิดนึงนะครับผมค่อนข้างที่จะแม่นยำกว่าโอลิเวอร์ไม่ได้แม่นยำเท่านะครับผมเพราะมันชดเชยด้วยการมีเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองนะครับผมถ้าแม่นยำเวอร์เกินไปนี่มันก็จะตัวโกงเกินไปแล้วอดัมก็จะหลุดทีมทันทีอะไรแบบนั้นนะครับผมฉะนั้นปั้นโอลิเวอร์ได้ครับปั้น max ได้เลยนะผมไม่มีผิดหวังแน่นอนครับแต่ใครมีอดัม max อยู่แล้วเอาโอลิเวอร์มาเก็บไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ปั้น baki ใช้งานได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับผมก็เลือกดูเอาละกันครับขึ้นอยู่กับแต่ละทีมว่ายังขาดตัวสายชนหรือว่าตัวทางด้านของ damage หนักๆอย่าง baki นะผมก็ลองดูกันเอาละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวตัวโอลิเวอร์ร่าง Ultra เวล 110 กันประมาณนี้นะครับผมมีคำถามสงสัยอะไรสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไว้ผมจะมาตอบให้ทุกคำถามนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย